ว้าว อืม ร้อนร้อนโอ้โห พี่หมื่นเขาจะกินขนมเค้กอีกแล้ว จะทำขนมเค้กแบบวันนั้นให้เขาอีก เชอรี่เพื่อนๆโอ้มาทำน้ำผลไม้นะคะเนี่ย เชอรี่เปรี้ยว เนาะ มาเดี๋ยวขอปอกฟักทองก่อน วันนี้ยายจะเอาใส่เครื่องปั่นเหมือนปั่นวอลนัทหน่อย คอยดูมันจะได้หรือเปล่า จะได้ไม่ต้องล้างหลายอย่าง มีแค่นี้แหละ ฟักทอง วอลนัท แป้งน้ำตาลไข่ ผงฟู ลืมไอ้นั่น ลืมแช่ ก็เลยต้มน้ำอุ่นแช่ เอา มาใส่ไว้ให้มันอุ่น เนย วอลนัทละเอียดเยอะวอลนัท แต่ฟักทองจะเป็นยังไงเนาะ <laughs> ดูก่อน ขี้เกียจใส่อีก แผ่น ขี้เกียจใส่แผ่นข้างบน ขี้เกียจล้าง เอาแบบง่ายๆ น่าจะได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ อืม เนาะ ได้แล้วแหละ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ อ่า ฟักทองสี่ขีด วอลนัทหนึ่งขีด น้ำตาลสองขีด ยี่สิบ แป้งสามขีด แค่นั้นแหละ ผงฟูหนึ่งห่อ ห่อเล็ก ห่อเล็ก ห่อสัก หนึ่ง หนึ่งช้อนชามั้ง ใส่แป้งลงไป เมื่อกี้ใส่น้ำตาล น้ำตาลสองขีดอีก แล้วแต่ใครชอบหวานก็สองขีดครึ่งเนาะ แป้งสามขีดนะคะ โอ้ย ดูเด้ อู้ ได้ไหมเนี่ย เริ่มเปลี่ยน เริ่มเปลี่ยน โอ้โห ยากเลยทีนี้ ของมันเต็ม เดี๋ยวเทก่อนเด้อ เทใส่นี่แหละ ลืมเปลี่ยนไม่ได้ มา ทีนี้ก็จะใส่เนยใส่ไข่ลงไปนะคะ ไข่สี่ฟองนะคะ โอ้โห เข้มข้นมากเลยจ้า แต่ยาย สูตรเขาไม่ไม่ใส่เนยนะคะ ยายไปดูมาแต่ว่ายายก็ทำมัวๆเอาเอง เพราะว่าเอาของที่มีในบ้านนะ พวกลูกเกดพวกอะไรเขาก็ไม่ได้ใส่นะคะ อืม ยายก็มั่วเอาตามของที่มี ใส่น้ำมันไปนิดนึง ใส่น้ำมันเพื่ออะไรยายก็ไม่รู้เด้อ ลงไปอย่างไม่รู้มัวแต่มองกล้องไม่ได้มอง <laughs> มัวแต่มองกล้องไม่ได้มองน้ำมัน ใส่ลูกเกดลงไป ช่วยช่วยช่วย ไม่ต้องให้มันสะเด็ดน้ำเพราะว่า สูตรเขาใส่น้ำผลไม้ไปอีกยายไม่มีน้ำผลไม้แค่นี้แหละน้ำลูกเกด เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเอาลงฟอร์มกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วใส่เตาอบนะคะ ร้อย ห้าสิบองศานานแค่ไหนยายยังไม่รู้นะแต่ว่า ยายจะใช้อะไรจิ้มดูนะคะ เอาไปอบไว้แล้วก็ คอยเปิดดูบ่อยๆยายไม่เคยดูเวลาหรอกว่านานแค่ไหนเนาะ เสร็จแล้วจ้า จะมาชิมดูซิว่ามันจะอร่อยเท่า คราวที่แล้วหรือเปล่าเนาะ คราวที่แล้วมีแต่ คนชมว่าอร่อย คราวนี้จะอร่อยไหมยายก็ ทำอะไรก็ไม่ค่อยแบบ <laughs> ได้ช่างอะนะ พรวดพลาดพรืบเอา มาดู จริงๆยายอยากทำไอ้นั่นอีกนะเนี่ยลูกชิ้นปลา เครื่องมันเอาเครื่องขึ้นมาแล้ว โอ้ยนิ่มนะ ว้าวอืม ร้อนร้อนโอ้โห โอ้น่าอร่อยอ่ะเพื่อน น่าอร่อยอ่ะ น่าอร่อยไหม มันต้องอร่อยอยู่แล้วแหละเนาะ มันอร่อยมากเพื่อนๆลองไปทำดูเนาะมันแบบ มันมันเขาเรียกว่าอะไรนะ เนื้อมันไม่แห้งนะเนื้อแบบว่ามัน บอกไม่ถูกอะ ภาษาเยอรมันเขาบอกซับทีซับที คือมัน มัน มันเปียกอะ มันไม่แห้งอะ มันเปียกของฟักทองมันมันของฟักทองวันมันของวอลนัท มันก่อนยายใส่กะทิไปอีกอืม ยิ่งอร่อยใหญ่เลย อร่อย อร่อยจนแฟนยายติดใจเรียกร้องให้ทำอีกเนาะ ป่ะแค่นี้แหละ เดี๋ยว เข้าสวนก่อนเดี๋ยวค่อยมา ทำลูกชิ้นปลา